สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องลิปิดหรือลิปิดกันนะครับ คือสารกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อมีความหลากหลายสูงมากจริง ๆ นะครับ ทั้งๆที่นิยามหลักๆ มันมาจากคุณสมบัติง่าย ๆ อันเดียวเอง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ นิยามง่าย ๆ ที่ว่าก็คือการที่มันไม่ละลายในน้ำอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ดันไปละลายได้ดีในพวกตัวทำละลายอินทรีย์อื่น ๆ แทน ความหลากหลายนี่แหละค่ะ คือภารกิจที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือเออทำความเข้าใจว่าเราจะจัดกลุ่มมันยังไงได้บ้าง แล้วแต่ละกลุ่มมันมีหน้าที่สำคัญอะไรในร่างกายเราค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ การจำแนกลิพิดนี่ เห็นว่ามีหลายวิธีมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ทั้งตามหน้าที่ก็มี หรือตามองค์ประกอบก็มี
มีหลายวิธีค่ะ แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเห็นภาพความแตกต่างทางโครงสร้างได้ค่อนข้างชัดเลยนะคะ คือการดูว่ามันทำปฏิกิริยากับด่างได้หรือเปล่า หรือที่เรียกว่า saponification นะคะ
Saponification อ๋อ ที่แปลว่าทำให้เป็นสบู่ได้ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ คือลิปิดบางชนิดเนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนที่เป็นเอสเตอร์อยู่ในโมเลกุล
ครับ เอสเตอร์
ค่ะ เหมือนเป็นเอ่อข้อต่อหรือสะพานเคมีเล็กๆ ที่เชื่อมส่วนต่างๆ ของโมเลกุลไว้ด้วยกัน ทีนี้ด่างเนี่ยมันสามารถเข้าไปเอ่อทำลายหรือย่อยสะพานตรงนี้ได้
อ๋อ เข้าไปตัดตรงข้อต่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอมันถูกย่อยปุ๊บ โมเลกุลก็จะแตกออก แล้วส่วนที่เป็นกรดไขมันก็จะไปทำปฏิกิริยาต่อกลายเป็นสบู่ได้ เราก็เลยแบ่งลิปิดตามนี้ได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือกลุ่มที่ย่อยด้วยด่างได้ เพราะมีข้อต่อเอสเตอร์เนี่ย เรียกว่า saponifiable ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ saponifiable lipids
กับอีกกลุ่มที่ย่อยไม่ได้ก็คือ unsaponifiable เพราะว่าไม่มีข้อต่อแบบนี้
ใช่เลยค่ะ กลุ่มแรกที่ย่อยได้หรือ saponifiable เนี่ยนะคะ จะมีองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ เลย ก็คือกรดไขมันค่ะ เป็นสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนยาวๆ นี่แหละค่ะ
กรดไขมัน ตัวนี้นี่เองที่เราเคยได้ยินบ่อยๆว่า มีแบบอิ่มตัว saturated กับแบบไม่อิ่มตัว unsaturated ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วความแตกต่างระหว่างสองแบบนี้นะคะ ส่งผลเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะพวกไม่อิ่มตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ในธรรมชาติพันธะคู่มันจะเป็นแบบซิสค่ะ
ครับ แบบซิส
ค่ะ ซึ่งไอการเป็นแบบซิสเนี่ย มันทำให้สายโซ่ของกรดไขมันมันมันหักงอนะคะ
หักงอ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเป็นพวกอิ่มตัวเนี่ย สายโซ่มันจะตรงๆ ใช่ไหมคะมันก็จะเรียงตัวอัดกันแน่น
อืม
ๆ ได้เหมือนเราเรียงก้อนอิฐ
อ๋อ ครับครับแน่น
แต่พอเป็นพวกไม่อิ่มตัวแบบซิสที่มันหักงอเนี่ย มันจะเรียงตัวกันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เกิดเป็นช่องว่างขึ้นมาค่ะ
ๆ แล้วการที่มันหักงอไม่แน่นเนี่ยครับ มัน มันส่งผลอะไรล่ะครับ
โอ้โห ส่งผลมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกับความลื่นไหลหรือ fluidity ของเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ
ความลื่นไหลของเยื่อหุ้มเซลล์
ใช่ค่ะ คือถ้าเยื่อหุ้มเซลล์เรามันแข็งเกินไป เหมือนเนยแข็งๆในตู้เย็น หรือว่าเหลวเกินไปเหมือนน้ำมันพืชเหลวๆเลยเนี่ย เซลล์ก็จะทำงานได้ไม่ดีค่ะ
อ๋อครับ
การมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวแบบซิสในสัดส่วนที่พอเหมาะเนี่ย มันจะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์มีความยืดหยุ่น มีความลื่นไหล แบบว่าเคลื่อนไหวได้กำลังดี คล้ายๆ น้ำมันที่ข้นพอดีๆ ในอุณหภูมิร่างกายเรานะคะ
โห เหมือนปรับความข้นหนืดให้พอดีพอดี
ใช่ค่ะค่ะทำให้พวกโปรตีนต่างๆ ที่ฝังอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยทำงานได้ตามปกติ ตัวอย่างไลปิดกลุ่มนี้ที่เราคุ้นเคยกันดี ก็อย่างเช่นไตรกลีเซอไรด์ที่ทำหน้าที่เก็บพลังงานนะคะ
ครับ ไตรกลีเซอไรด์
กับอีกตัวที่สำคัญมากๆ คือกลีเซอรอลฟอสโฟไลปิด พวกนี้เป็นโครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์เลยค่ะ
โห แค่สายโซ่มันงอหรือไม่งอเนี่ยส่งผลกับชีวิตเซลล์ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับ แล้วเอ่ออีกกลุ่มล่ะครับ พวกที่ย่อยด้วยด่างไม่ได้ unsaponifiable ที่บอกว่าไม่มีกรดไขมันเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
กลุ่มนี้โครงสร้างจะต่างออกไปเลยค่ะ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ตัวหลักๆที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเทอร์พีนส์ค่ะ
เทอร์พีน
ค่ะ มันเกิดจากหน่วยเล็กๆ ที่ชื่อว่าไอโซพรีนมาต่อต่อต่อกันเป็นโพลิเมอร์ พวกนี้เป็นสารตั้งต้นของวิตามินสำคัญสำคัญที่ละลายในไขมันค่ะ อย่างเช่นวิตามิน A
อ๋อ วิตามิน A ที่ช่วยเรื่องการมองเห็น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิตามิน E ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามิน K ที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดค่ะ
โอ้โห วิตามินที่เรากินกินกันนี่มาจากไลปิดกลุ่มนี้เองเหรอครับเนี่ย เพิ่งรู้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ดังไม่แพ้กันเลยในกลุ่ม unsaponifiable เนี่ยนะคะ ก็คือสเตียรอยด์ค่ะ
สเตียรอยด์อันนี้คุ้นชื่อมากครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆ สเตียรอยด์เนี่ยก็สร้างมาจากเทอร์พีนอีกทีนะคะ โครงสร้างพื้นฐานเขาจะเป็นวงแหวน สี่ วงติดกันค่ะ
ครับครับ วงแหวนสี่วง
ตัวเอกของกลุ่มนี้ที่ทุกคนต้องรู้จักก็คือคอเลสเตอรอลค่ะ
คอเลสเตอรอล ตัวร้ายในความคิดของหลาย ๆ คนเลยนะครับเนี่ย
ก็นั่นนะสิคะ แต่จริง ๆ แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยจำเป็นต่อร่างกายเรามาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เท่านั้นนะ
เอ้าเหรอครับ มีหน้าที่อื่นอีกเหรอครับ
มีค่ะ มันเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศทั้งชายและหญิงเลยนะคะ แล้วก็สร้างน้ำดีที่ช่วยย่อยไขมันด้วย
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยังมีอีกค่ะ ที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ ผิวหนังของเราเนี่ยสามารถใช้คอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นในการสร้างวิตามินดีได้ เมื่อเราได้รับรังสี ยู วี จากแสงแดดค่ะ
จริงเหรอครับ วิตามินดีก็มาจากคอเลสเตอรอลเหรอครับเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย เอ่ อสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของไลปิดนี่คืออะไรครับ พอจะสรุปได้ไหมครับ
ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือความหลากหลายอันน่าทึ่งของมันเนี่ยแหละค่ะ ทั้งๆที่นิยามมันง่ายมากๆ แค่ว่าไม่ละลายน้ำ แต่พอมาดูโครงสร้างจริงๆ โอ้โห ต่างกันสุดขั้วเลย
ครับครับ
ตั้งแต่พวก saponifiable ที่มีสายโซ่กรดไขมันยาวๆ ซึ่งอาจจะตรงแนวหรือหักงอ ไปจนถึงพวก unsaponifiable ที่เป็นโครงสร้างวงแหวนซับซ้อน
ครับ
ความแตกต่างทางโครงสร้างสุดขั้วนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ไลปิดแต่ละชนิดมีหน้าที่แตกต่างกันมหาศาล ตั้งแต่เก็บพลังงาน เป็นฉนวนกันความร้อน เป็นโครงสร้างสำคัญของเซลล์ ไปจนถึงเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณอย่างฮอร์โมนและวิตามินที่เราคุยกันไปค่ะ
มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า รูปร่างหรือโครงสร้างโมเลกุลเนี่ยมันสำคัญกับหน้าที่มาก ๆ จริง ๆ นะครับ และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างที่มันหลากหลายมาก ๆ ของไลปิด กับหน้าที่ทางชีวภาพที่มันจำเพาะเจาะจงมาก ๆ เนี่ย มันทำงานสอดประสานกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพียงนิดเดียวจริง ๆ นะคะ เช่น มีพันธะคู่เพิ่มมาแค่ตำแหน่งเดียว หรือเปลี่ยนจากแบบซิสเป็นแบบทรานส์เนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพ ต่อกลไกในร่างกายเราได้ลึกซึ้งแค่ไหน
นั่นสิครับ มันน่าทึ่งมาก ๆ เลย นี่คือความมหัศจรรย์ที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องไลปิดในวันนี้ครับ